สวัสดีค่ะพี่โบ๊ทตอนนี้อาจารย์อยู่กับอาจารย์เด้งเนาะให้อาจารย์เด้งแนะนำตัวกับโบ๊ทนิดนึง
สวัสดีครับพี่โบ๊ทผมเด้งรุ่น13นะครับ
สวัสดีครับอาจารย์นรินทร์สวัสดีครับอาจารย์เด้ง
ก็อาจารย์สองคนน่ะตอนนี้กำลังจะช่วยกันทำแคมเปญของสาธารณสุขในธีมของสาธารณสุขสามารถเนาะเราก็จะให้พี่ๆศิษย์เก่ามาเล่าให้ฟังว่าจบไปแล้วทำงานอะไรบ้างทีนี้อาจารย์ก็เลยจะสอบถามพี่โบ๊ทก่อนว่าเรียนจบสาธารณสุขมทสไปแล้วเนี่ยตอนนี้ทำงานอะไรเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
ครับอาจารย์ผมเองก็ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับพี่ๆน้องๆศิษย์เก่าทั้งสาขาอนามัยสิ่งแวดล้อมและก็สาขาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะครับเช่นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารการเฝ้าระวังข้อมูลผู้ป่วยโรคติดเชื้อโควิด -19 เช่นการระบาดของผู้ป่วยในตลาดในชุมชนรวมไปถึงในโรงงานนะครับก็จะเห็นว่าพี่ๆน้องๆศิษย์เก่าของเราเนี่ยทำงานทั้งในหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ในเรื่องของในภาคเอกชนครับผมคิดว่าถ้าเกิดเราเล่าเรื่องราวหรือว่าถ่ายทอดประสบการณ์ของพี่ๆน้องๆนะครับผ่านในรูปแบบของวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นไอเดียอย่างที่น่าสนใจนะครับอาจารย์
อุ้ยไอเดียพี่โบ๊ทดีมากเลยเนาะอาจารย์เด้งถ้างั้นขอซื้อนะคะไอเดียนี้แล้วก็ยังไงอาจารย์ขอฝากพี่โบ๊ทช่วยประสานพี่ๆน้องๆสาธารณสุขเรามทสเราช่วยกันนิดนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงอาจารย์ติดต่ออีกทีนึงนะคะเดี๋ยววันนี้ขอคุยกันแค่นี้ก่อนดีไหมอาจารย์เด้งเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงติดต่อกันทางซูมอีกทีนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ครับผม สวัสดีครับ
ขอโทษนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เป็นอาจารย์สำนักวิชาสาธารณสุขมทสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือหนูอยากเรียนเกี่ยวกับด้านนี้พอดีเลยค่ะแต่ว่าหนูอยากรู้ว่าจบไปทำงานอะไรได้บ้างอะคะ
สำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์มทสนะคะมี2สาขาวิชาอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อมค่ะ
แล้วก็อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาชีวนามัยและความปลอดภัยครับ
จบไปทำงานต่างกันยังไงอะคะ
ใน2สาขานี้นะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะว่าพี่ๆที่เรียนจบไปแล้วไปทำงานอะไรบ้าง งั้นเรามาเริ่มที่พี่คนแรกสาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะชื่อพี่โบ๊ททำงานในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับงานทางด้านระบาดวิทยาเฝ้าระวังสอบสวนและควบคุมโรคดำเนินการศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติเพื่อเอาไปใช้ในการวางแผนในการป้องกันการควบคุมโรคต่างๆและจัดทำรายงานสถานการณ์โรคและภัยสุขภาพที่เกี่ยวข้องต่างๆพร้อมทั้งสนับสนุนข้อมูลให้กับหน่วยงานอื่นๆเช่นกรมควบคุมมลพิษกรมอนามัย ท่านต่อมาค่ะพี่เอกทำงานในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการสำนักสุขาภิบาลอาหารและน้ำกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขทำหน้าที่ศึกษาวิจัยพัฒนาองค์ความรู้และมาตรฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับด้านสุขาภิบาลอาหารและพัฒนาศักยภาพในการดำเนินงานให้แก่หน่วยงานภาครัฐในระดับภูมิภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนค่ะ คนต่อมานะคะ พี่ปุ๊ พี่ปุ๊เป็นนักวิชาการสุขาภิบาลชำนาญการ เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ทำหน้าที่ดูแลด้านการจัดการขยะมูลฝอย ดูแลงานฝังกลบขยะมูลฝอยให้ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล สามารถดูแลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนค่ะ คนต่อไปนะคะ พี่ตุ้ม พี่ตุ้มเป็นนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ อนามัยสิ่งแวดล้อม โรงพยาบาลเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ หน้าที่ของพี่ตุ้มก็คือดูแลงานทางด้านสิ่งแวดล้อมของโรงพยาบาลให้ได้ตามมาตรฐานต่างๆ อาทิ ทำในเรื่องของการจัดการขยะ การจัดการน้ำเสียของโรงพยาบาล และพี่ตุ้มยังได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยดูแลน้องๆ สหกิจศึกษาจากสาขาวิชาอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ คนต่อไปนะคะ พี่เดือน พี่เดือนเป็นหัวหน้าส่วนงานวิชาการ บริษัทสวนอุตสาหกรรมบางกระดีจำกัด จังหวัดปทุมธานี ทำหน้าที่เก็บตัวอย่างสิ่งแวดล้อม ทางด้านน้ำ อากาศ ตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างด้านสิ่งแวดล้อมทางห้องปฏิบัติการ รวมถึงการจัดทำรายงานผลการวิเคราะห์ให้กับสถานประกอบการค่ะ มาถึงคนสุดท้ายที่อาจารย์จะแนะนำให้รู้จักนะคะ พี่แอดค่ะ พี่แอดเป็นผู้จัดการฝ่ายสิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัยและความปลอดภัย บริษัทคาร์บอนแอโรสเปซประเทศไทยจำกัด ทำหน้าที่ในการวางนโยบายบริหาร ออกแบบกิจกรรมทางด้านสิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัยและความปลอดภัย ประชุมให้คำปรึกษาทีมงานเพื่อขับเคลื่อนตามนโยบาย ให้คำปรึกษาผู้ควบคุมระบบบำบัดมลพิษ ในการควบคุมดูแลระบบให้เป็นไปตามมาตรฐาน บริหารจัดการและตรวจสอบระบบบำบัดมลพิษ การจัดการขยะ เพื่อให้แน่ใจว่าดัชนีชี้วัดต่างๆ ยังอยู่ในค่ามาตรฐาน และไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงได้วางนโยบายในเรื่องของชุมชนสัมพันธ์ เช่น การนำขยะมูลฝอยที่คัดแยกได้ไปบริจาคให้หน่วยงานหรือมูลนิธิต่างๆ ค่ะ
เห็นไหมครับว่าสาขาแรกเนี่ยรุ่นพี่ก็ไปทำงานหลากหลายกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูสาขาที่อาจารย์สอนบ้างนะครับสาขาอาชีวนามัยและความปลอดภัย ซึ่งก็มีรุ่นพี่เยอะแยะเหมือนกันนะครับรุ่นพี่คนแรกเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ คนแรกเนี่ยชื่อพี่พลนะครับ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม กิจการร่วมค้าบริษัท RSP Group จำกัดนะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะงานก่อสร้างนะครับ งานของพี่พลเนี่ยจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแผนกับแผนกต่างๆนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด รวมไปถึงการจัดการนะครับ สิ่งแวดล้อมในเรื่องของการรื้อถอน รวมไปถึงเรื่องของการควบคุมดูแลการทำงานของผู้รับเหมาที่เข้ามาปฏิบัติงานนะครับ ให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของบริษัทครับ คนต่อมานะครับก็คือจะเป็นพี่มานะนะครับซึ่งพี่มานะเนี่ยก็จะเป็นรองผู้จัดการฝ่ายความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อมอุทยานมิตรผลกาฬสินธุ์นะครับซึ่งพี่มานะนะครับก็จะทำงานที่รับผิดชอบงาน3งานหลักก็คือ 1 ในเรื่องของงานด้านอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะครับงานที่2ก็คือจะเป็นเรื่องของงานด้านสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็เป็นงานที่3เนี่ยจะเป็นงานเรื่องของมวลชนสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพี่คนนี้กันนะครับพี่คนนี้ชื่อพี่ริกนะครับก็จบสาขาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยปัจจุบันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงนะครับเรื่องของสุขภาพในประเทศไทยทำงานนะครับร่วมกันกับต่างประเทศนะครับปัจจุบันเป็น coordinator ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการป้องกันการบาดเจ็บ GO Unit ในเอเชียตะวันออกในบริษัท Schlumberger Overseas HA คนต่อมานะครับก็คือพี่โจเนี่ยนะครับเป็นวิทยากรและที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยอิสระซึ่งก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยให้กับบริษัทหรือสถานประกอบการทั่วประเทศเลยครับ คนต่อมานะครับก็คือพี่วานะครับพี่วาเนี่ยปัจจุบันเป็น Senior Safety Supervisor บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดโรงงานบ้านโพนะครับแล้วก็เคยได้รับรางวัลนะครับเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยดีเด่นระดับประเทศเลยนะครับซึ่งพี่วาเนี่ยก็จะดูแลในส่วนของระบบมาตรฐานความปลอดภัยนะครับหรือ ISO 45001 นะครับแล้วก็มาตรฐานของบริษัทยานยนต์ชั้นนำรวมไปถึงการบริหารจัดการด้านกฎหมายต่างๆและกิจกรรมส่งเสริมด้านความปลอดภัยของบริษัทครับ มาถึงคนสุดท้ายนะครับก็คือพี่รุ้งเนี่ยจบสาขาวิชาอาชีวนามัยและความปลอดภัยนะครับปัจจุบันเนี่ยรับราชการเป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ทางด้านโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงมาตรฐานที่เกี่ยวกับหลักเกณฑ์และรูปแบบการดำเนินงานอาชีวนามัยและความปลอดภัยครับรุ่นพี่หลากหลายคนเลยนะครับที่จบไปแล้วก็ทำงานทั้งภาครัฐและเอกชนจะสังเกตเห็นว่าจบสาขาอาชีวนามัยก็สามารถทำงานได้หลากหลายเช่นเดียวกันครับ
จบไปทำงานได้หลากหลายขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หนูตัดสินใจได้แล้วค่ะอาจารย์ ปีหน้าเจอกันนะคะ
โอเคยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ